Zombie Apocalypse.
ฮัลโหล สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่กับช่อง PYB Finland Channel นะครับผมมือนี้กา
อ่า
สิกลับอุดรนะครับผมจะกลับอุดรธานีแล้วนะครับผมแพรวพราวก็จะส่งกลับบ้านแล้ว
ไป ฝ่าเมื่อ ไปฝ่าไป มันสิคำ
ที่เรากลับบ้านนะครับผมไม่ได้เพราะอะไรนะครับวันแม่นะครับผมวันแม่กสิกลับบ้านไปไหว้ย่านะครับผมไหว้ผู้มีพระคุณนะครับผมไหว้คุณย่านะครับเพราะปีก่อนไม่ได้ไหว้นะปีก่อนเราไปงานนะครับผม แล้วก็ปีนี้ก็จะไปกราบคุณย่าที่อุดรกสิเมื่อบานนะครับผมแค่พ่อกสิอยู่บ้านกับนาริตะเนาะกับทีมงานลอยกับชีวิตนะครับผม
ใช่ ใช่เพราะว่าอ่าต้องดูแลน้องๆเพราะว่าเขาจะเริ่มซ้อมกันแล้วนะคะก็เลยสิบ่ได้เมื่อน้ำอยู่บ้านฟินแลนด์
จะกลับแล้วนะอย่าคิดฮอดฉันเด้อถ้าอย่าคิดฮอดฉันได้ฉันไปมือเดียวที่อย่าคิดฮอดเธออย่าใจขาดเธออย่าโทรมาหาฉันเด้อ
ฉันบ่ให้ได้เว้าโอ๊ย น้ำลาย
เธอไม่ต้องโทรมานั่ฉันเลยฉันขอบอกอย่าโทรมานั่ฉันออกไปให้มันหอดสองชั่วโมงก็อย่าโทรนั่
อย่าให้อย่าให้มีเมสเซจว่าคิดถึง
เธอนั่นแหละตัวดี
โมแมน
โอกาสเลย
เธอน่ะแหละอย่าสิมาคิดฮอดฉัน
ไปส่งแน่แล้วเริ่มไปส่งแน่
ฉันไม่ได้อยู่คนเดียวฉันนอนกับลูกฉันอย่า
โอ้โห
คุณพ่อจะกลับไปไหว้คุณย่านะคะแล้วก็จะกลับมาไหว้เมียนะ
หนู ฉันโสดไหม
เออฉันกับโสดด้วยกัน
เธอก็แต่งชุดลูกอย่างนี้
ฉันกับโสดด้วยกัน
ลูกอย่างน้อแม่ป่า
ลูกอาม่า
อาม่าอาม่าอีหลีลูกอันนี้อาม่าไทยอีหลีแต่มันสบายไม่สบายดิ
ก็ใส่ชุดให้มันสบายไงอยู่บ้าน
โอ้คืออาม่าครับคืออาม่าอีหลีอาม่าอากงอาหลีเหี่ยวอาเหลียวอืมอืม
เนี่ย
คุณน่ะคุณน่ะ
อยู่กับลูกฉัน
อยู่กับลูกนะดูแลลูกฉันให้ดีๆนะ
ลูกฉันฉันต้องดูแลดีอยู่แล้ว
แล้วกระเป๋าก่อน ไปส่งแน่
เอาไปให้หมด
อะไรไล่เหรอ
ไม่ได้ไล่กลัวลืม
วันใดขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึก
ดี
เธอต้องทาคิดหาฉัน
เธออย่ามาทำหน้ากีกวิ
เธอทำทาคิดหาฉันแน่ก็ได้ดอก
สิมาทำทายให้เอียงไปมือเดียวเนื้อ
เอาจุเนี่ยจะไปแล้วเนี่ยเอา
เอาเธอตัวจูบฉันเอา
เอากอดฉันแน่กอดฉันแน่ จะไปแล้ว เธอจะมากอดไล่หนีบ่ได้
อ๋อ
ฉันจะไม่ได้ไปเด้
ถ้ากอดฉัน
เอาบ่ได้ไล่หนีบ่ได้ ปวดหลังแล้วปวดหลังแล้วเร็ว
ไม่ได้เหรอ โอ้อ่า
จะไปแล้ว อาม่าไม่ต้องคิดถึงหลานนะ
มันโดนท้องนี่มันกอดไม่ได้มันกอดได้แค่นิดเดียว
อาม่า
อ่าอย่างเรา
อ่า
ดูหน้าตัวเองด้วย
ไม่ต้องคิดถึงว่านะอาม่า
ไปไปไปขึ้นรถ
ไปอุดรพี่น้อง กลับอุดร
ไอ้ดักตรง ของอาจจะหกด้วยพี่น้อง
เอารองเท้ามาส่งแดงคู่นึง
รองเท้าอะไร
รองเท้าไป
ไม่ใส่
เอาจะเผื่อใส่ไหม หรือไม่ต้องเอาวะ
ไหนล่ะ ก็ต้องใส่ดอกเธอมาใส่ดอกเสื้อฉันเสื้อกับใส่เสื้อถูกที่เรา
เอา เออ สิคิดทอนเท่าเนาะคืนหนึ่งเด้ออดเอาเด้ออดเอาอย่าให้ มีหม
มันหกมันหกพี่น้องต้องไป ว้าย บ่ได้ไปใส่ ส่งหลัวเมื่อบาน สิเมื่อบาน
มือฮื้อจังไปเฮ้ยมืออื่นมืออื่นมือยังมาแรง มืออื่นยังมาแรง ตาล ตาลตีสีมหาโพธิ์ มืออื่นเด้อ มือนี่มือนี่ห้ามไปผู้ใดไปฉันจะบ่น้ำเลย
ไปใส่
ไปใส่กระซัง
ฉันสิไป
ไปใส่ โอ้ยเธอจะไปใส่เธอก็ไปเลยฉันเชื่ออยู่เธอจะไปแต่ฉันเชื่ออะไร ฉันเชื่อแล้วเธอจะไปเธอไปเลยเธอไปฉันเบิ่งแน่ เธอจะไปใส่
ที่สิมาเก่งฮะ
เฮ้ย
ขึ้นรถ
กาบ้านพี่น้องนะครับผมเจอกันอุดรธานีด้วยจ้าเด้อสวัสดีจ้า
Zombie Apocalypse.